กราบสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่กับช่อง A LO TEST นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเข้ามาติดตามกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปไปแล้วก็เล่าเรื่องผีไปนะครับนะก็มีเพื่อนๆเข้ามาชมอยู่นะครับนะก็ขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับช่องนี้เป็นเหมือนเพื่อนนะครับนะเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังนะครับนะอาจจะผิดบ้างถูกบ้างนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาเล่าถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับนะ ชีวิตภายในเรือนจำเราเลือกได้นะครับนะว่าเราจะอยู่ยังไงนะครับนะวันนี้ผมจะ จำแนกการอยู่ในเรือนจำออกเป็น3ลักษณะนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับก่อนที่จะไปฟังนะครับการจำแนกเนี่ยผมคิดเองนะครับนะมันไม่ได้มีการเขียนเป็นตัว อักขระหรือว่าตัวอักษรนะครับบ่งบอกหรือไม่มีหนังสือเล่มไหนบอกนะครับนะแต่เท่าที่ผมเห็นมาผมก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เพื่อเพื่อนๆนะครับนะใครที่มีญาติอยู่ในเรือนจำหรือว่า ใครที่นะครับเดินทางผิดนะครับกำลังจะเข้าไปสู่เรือนจำนะครับมีคดีที่จะต้องตัดสินนะครับคุณจะได้เลือกได้นะครับว่าคุณจะเข้าไปอยู่แบบไหนในเรือนจำนะครับนะ สิ่งที่ผมพูดนะครับคือออกจากความคิดผมนะครับนะแล้วผมก็เล่าในเหตุผลของความเป็นแบบกลางๆนะครับนะไม่ได้โอนเอียงหรือไม่ได้สนับสนุน อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆได้เข้าใจว่าเฮ้ยเราสามารถเลือกได้นะครับสิ่งที่ผมจะเล่าเนี่ยถามว่าทำไมผมถึงเล่าเรื่องนี้ครับเพราะว่าเวลาเรา ได้ยินเรื่องราวภายในเรือนจำเนี่ยเรามักจะได้ยินแต่ว่าเฮ้ยเข้าไปในเรือนจำไม่มีพรรคมีพวกนะไม่มีบ้านใหญ่ไม่มีลูกพี่ไม่มีขาใหญ่คอยปกป้องนะครับมึงอยู่ลำบากมึงใช้ชีวิตลำบากนะครับมึงต้องโดนเก็บมึงต้อง โดนช้อนหน้าแกงมึงต้องโดนเตะยอดหน้าต้องโดนขึงพื้นนะหน้าอ่อนต้องโดนเอา นะครับต้องโดนเกี่ยวมากอดต้องโดนเกี่ยวมาหอมนะครับสิ่งเหล่านี้ เวลาเราฟังบ่อยๆนะครับมันจะทำให้คนข้างนอกเนี่ยมองเข้าไปในเรือนจำอีกแบบหนึ่ง นะครับผมก็เลยจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับว่าในเรือนจำเนี่ยมันไม่ได้มีแค่บ้านใหญ่หรือไม่ได้มีแค่เรื่องราวที่เขาเล่ากันหรอกนะครับนะมันยังมีอีกหลายแง่มุมนะครับนะ เวลาเราพูดถึงเรื่องเรือนจำปุ๊บคนก็จะมองว่าเฮ้ยเรือนจำมันเถื่อนเรือนจำมันดิบนะ คนที่ผ่านชีวิตเรือนจำมาได้เนี่ยมันเป็นแดนเถื่อนแดนดิบนะเพราะว่าทุกคนออกมาเล่าก็จะเล่าเหมือนกันหมดว่าเฮ้ยอยู่บ้านอยู่ในเรือนจำต้องเจ๋งนะต้องเฟี้ยวนะอยู่ ไม่มีบ้านอยู่ไม่มีลูกพี่คอยคุ้มกันอยู่ลำบากนะ พอเราฟังอย่างนี้ปุ๊บนะครับคนข้างนอกก็ตีค่าคนในเรือนจำหรือว่านะครับคนที่พ้นโทษออกมาว่าเป็นคนไม่ดีนะเป็นคนที่ผ่านสังคมไม่ดีมานะครับสุดท้ายเวลา คนที่อยากกลับเนื้อกลับตัวกลับใจจริงๆไปหางานเนี่ยมันหางานทำยากครับนะบางบริษัทเนี่ยถามว่าเคยติดคุกมาไหมถ้าบอกว่าเคยติดคุกหรือเขาเช็คประวัตินะครับทำงานอยู่ได้อาทิตย์2อาทิตย์เขาเช็คประวัตินะครับนะทำหนังสือยินยอมให้เขาเข้าไปในนะครับ ทะเบียนนะครับอาชญากรรมนะครับเช็คประวัติอาชญากรรมนะครับนะ ไปเจอปุ๊บ บางทีเนี่ยเขาไล่ออกเลยนะครับนะเขาให้ออกเลยนะครับเขาไม่ได้ไล่ออกเขาให้ออกนะครับนะยกเลิกสัญญาเลยก็มีนะครับนะเพราะว่าเขามองว่านะครับ เรื่องราวต่างๆภายในเรือนจำเนี่ยนะครับที่เรานำมาเล่ากันเนี่ยมันมักจะเป็นเรื่องในแง่ลบนะครับนะ ก็เลยอยากจะเล่าเรื่องราวดีๆในเรือนจำให้เพื่อนๆได้ฟังหรือว่าเล่าตัวเลือกให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับนะเผื่อคนข้างนอกเนี่ยเข้ามาฟังคลิปผมเขาจะได้ว่าอ๋อ มันไม่ใช่ว่าในเรือนจำไม่มีพรรคมีพวกแล้วโดนเตะยอดหน้าแล้วโดนเอาตูดแล้วโดน กระทำไม่ดีนะครับนะมันยังมีอีกหลายแง่มุมนะครับเขาจะได้มองคนที่ออกมาจากเรือนจำอีกแง่มุมหนึ่งบ้างนะครับจะได้มีพื้นที่ให้คนที่เขาอยากกลับตัวกลับใจเป็นคนดีเนี่ยได้ยืนบ้างนะครับนะเราเล่าแต่เรื่องไม่ดีมันก็จะกลายเป็นว่าเขามองเราไม่ดีนะครับเราลองเล่าว่าเฮ้ยในเรือนจำมันมีอีกหลากหลายแง่หลายๆมุมนะครับนะ ก็มาฟังกันนะครับ สำหรับวิธีการอยู่ในเรือนจำเนี่ยผมจำแนกออกได้เป็น3วิธีนะครับนะ ก็มาฟังกันนะครับวิธีที่1ก็คือการอยู่แบบบ้านนะครับนะการอยู่แบบบ้านนะครับ ก็คือโดยทั่วๆไปเลยนะครับเราจะได้ยินบ่อยๆการอยู่แบบบ้านนะครับนะอยู่เป็นกลุ่มเป็นแก๊งนะครับนะ นี่คือลักษณะที่1นะครับนะแล้ว หลายคนที่ไม่เคยเข้าไปในเรือนจำก็มักจะคิดว่าเราเข้าไปในเรือนจำเราต้องอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเป็นบ้านนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันยังมีอีกหลายๆวิธีซึ่งผมจะเล่า นะครับต่อไปนะครับนะ การอยู่ในบ้านเนี่ยนะครับนะหรือว่าการอยู่แบบบ้านเนี่ย ข้อดีของมันก็คือการอยู่กันแบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันครับอยู่กันแบบว่าลูกพี่ลูกน้องอยู่กันแบบว่าเป็นครอบครัวนะครับลักษณะจะเหมือนครอบครัวนะครับทุกคนมีหน้าที่ในบ้านนะครับโดยพ่อบ้านเป็นคนกำหนดนะครับ นะ นี่ก็คือข้อดีนะครับข้อดีก็คือการแบ่งปันการช่วยเหลือกันในกลุ่มนะครับข้อเสียของมันนะครับก็คือการอยู่กันหลายๆคนเนี่ยนะครับมันมักจะมีปัญหานะครับมันมักจะมีปัญหาหลายคนก็ยิ่งหลายปัญหานะครับทีนี้ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากเราสมมุติเราเข้าไปอยู่ในบ้านบางที เกิดจากคนอื่นนะครับคนอื่นไปมีเรื่องมีราวนะครับเราอยู่ในบ้านเนี่ยเราต้องติดนะครับนะ ติดหมดนะครับนะใครอยู่ในบ้านเนี่ยต้องติดหมดเวลามีเรื่องมีราวนะครับในเว้นไม่ได้นะครับเสียไม่ได้นะสมมุติว่าเพื่อน ไปทะเลาะกับคนอื่นไปทะเลาะกับบ้านอื่น เราจะมาปฏิเสธว่าเฮ้ยผมเป็นแค่เด็กล้างจานผมเป็นแค่ เด็กซักผ้าผมไม่เกี่ยวไม่ได้ครับนะทุกคนต้องติด เวลามีเรื่องนะครับหรือว่า ไปทะเลาะกับแก๊งอื่นนะครับเวลาเราอยู่ในบ้านเราเนี่ยมันป้องกันได้ครับนะมันเซฟเราได้นะครับแต่ประเด็นการที่เราอยู่ในบ้านเนี่ยนะเวลาเราย้ายไปแดนอื่นหรือว่าเราย้ายไปเรือนจำอื่นเนี่ยบางทีนะครับนะ บางทีเราไปตกอยู่ใน โจทย์นะครับนะตกอยู่ในแดนที่โจทย์เราอยู่ย้ายไปเรือนจำอื่นซึ่ง โจทย์เราหรือว่าคู่อริเราเป็นเครือข่ายนะครับอยู่ในเรือนจำอื่นด้วยเขาก็ปิดเราเขาก็แทงเรานะครับนะการใช้ชีวิตมันก็ยากลำบากนะครับนี่ก็คือข้อดีข้อเสียของการอยู่แบบบ้านนะครับนะข้อดีก็คือมีคนคอยปกป้องข้อเสียก็คือเวลามีเรื่องมันก็จะ ติดตัวเราไปตลอดไม่ว่าเราจะย้ายแดนหรือว่านะครับย้ายเรือนจำนะครับถ้าไปเจอโจทย์มันก็คือติดหมดมันก็คือต้องคอยระวังตัวนะครับดังนั้นนะครับการอยู่แบบบ้านมันก็มีข้อดีข้อเสียของมันลักษณะประมาณนี้นะครับทีนี้ ลักษณะเวลาเราเข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ยนะครับนะผมจะขยายความตรงนี้นิดนึง ส่วนมากนะครับการอยู่ในบ้านเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของตัวตายตัวแทนนะครับถามว่าตัวตายตัวแทนคือยังไงนะครับคือคนเก่าเนี่ยเขาก็จะทยอยออกไปเรื่อยๆนะครับนะดังนั้นนะครับคนในบ้านเนี่ยก็พยายาม นะครับหาคนเข้ามาอยู่ในบ้านนะครับนะเวลาเราเข้าไปแบบไม่มีใครเลยอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีคนชวนเฮ้ยทิศไปอยู่บ้านผมไหมนะ เฮ้ยไอ้หนูเอง โดนคดีอะไรไปอยู่บ้านน้าไหมนั่นนี่นู่นนะครับนะในกรณีที่เราเป็นแบบหน้าใหม่เลยนะครับนะเราไม่เคยเข้าไปในคุกเราไม่เคยอะไร ประเด็นตรงนี้นะครับสำคัญคือว่าเราไปอยู่ในบ้านอ่ะเราอยู่ในฐานะอะไร นี่คือสิ่งที่เราต้องตั้งคำถามนะครับเวลาเราถูกเขาชวนเข้าไปอยู่ในบ้าน นะครับเพราะว่าการอยู่ในบ้านเนี่ยถ้าใครเคยอยู่ในบ้านจะเข้าใจนะครับสมมุติว่าคุณติดคุก10ปีนะครับศาลตัดสินจำคุก10ปีวันหนึ่งคุณเข้าไปอยู่ในบ้านในฐานะคนซักผ้าคนล้างจานคนเตรียมข้าว นะครับก็แล้วแต่นะครับว่าพ่อบ้านเขาจะให้คุณทำในฐานะอะไร พอติดคุกไปประมาณ 2-3 ปีเนี่ยคุณยังอยู่ในบ้านหลังนี้อยู่คุณเองก็ไม่อยากทำแล้วนะครับนะ คุณเองก็ไม่อยากทำแล้วคนเก่าก็ออกไปนะครับคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าคุณนะครับนะหรือว่าคนที่เป็นแบบว่าผู้ช่วยพ่อบ้านนะครับคนดูแลภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะก็ออกไปนะครับทยอยปล่อยไปเรื่อยๆตัวเองเราเนี่ยก็อยากดันตัวเองขึ้นไปอยู่ตรงจุดนั้นดังนั้นการที่จะดันตัวเองขึ้นไปอยู่ตรงจุดนั้นได้คุณต้องหาคนมาแทนนะครับ คุณก็ต้องไปเกี่ยวเอาคนอื่นมาไปเกี่ยวเอาเด็กใหม่มานะครับนะไปชวนเด็กใหม่มาเข้าบ้านแล้วเอาเด็กใหม่นี่แหละมาทำหน้าที่แทนเราแล้วเราก็ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าเด็กใหม่นี่คือลักษณะของการอยู่ในบ้านนะครับดังนั้นเวลาคน ใหม่ๆเข้าไปในเรือนจำปุ๊บเนี่ย มันจะมีคนเดินมาถามนะครับว่าเอ้ยมีบ้านอยู่ยังไปอยู่บ้านผมไหมนั่นนี่นู่นนะครับถามว่า เขาจะเอาเราไปอยู่ในฐานะอะไรนั่นคือสิ่งที่เราต้องตอบตัวเองให้ได้นะครับว่าเฮ้ยถ้าเราไปอยู่ในบ้านนี้เขาให้เราทำอะไร ถ้าบอกว่าเฮ้ยทิศไปอยู่บ้านผมไหมผมให้ทิศไปเป็นรองหัวหน้า นะเป็นรองพ่อบ้านไปดูแลเรื่อง อาหารการกินแต่ไม่ต้องทำอะไรหรอกให้เด็กทำอย่างนั้นคุณไปเถอะแต่ถ้าบอกว่าทิศไปอยู่บ้านผมไหมเดี๋ยวผมให้ซักผ้านะ อันนี้ก็ต้องตั้งคำถามว่าเราอยากไปอยู่หรือไม่นะครับนะซึ่งตรงนี้เราเลือกได้นะครับนะมันไม่ใช่ว่าใครจะมาบังคับให้เราเข้าไปอยู่ในบ้านก็ได้นะครับนี่ก็คือนะครับลักษณะของการที่เราไม่รู้จักใครเลยนะครับอันนี้ผมพูดในกรณีที่เราไม่รู้จักใครเลยนะครับนะหลายคนอาจจะบอกเฮ้ย เราพูดแบบนี้มันถูกหรือไม่นะครับผมพูดในลักษณะที่ว่าเฮ้ยคนที่กำลังจะโดนเข้าไปในเรือนจำคนที่มีคดีแล้วคุณไม่รู้จักใครเลยนะครับส่วนคนที่เข้าออกคุกบ่อยๆนะเด็กรอบเด็กอะไรนะครับมีฉายานั่นนี่นู่นแล้วนะครับแบบว่าเดินเข้าไปในแดนยังไม่พ้นประตูแดนเลยนะครับนะเพื่อนๆนี่ตักข้าวรอแล้วนะครับนะหรือว่า นะครับมีคนเตรียมหิ้วถุงเสื้อผ้าเข้าบ้านแล้วอย่างเงี้ยผมไม่ไปพูดถึงนะครับเพราะตรงนั้นเขาจัดแจงชีวิตเขาได้อยู่แล้วนะครับในกรณีที่เป็นเด็กใหม่หน้าใหม่ไม่เคยเข้าไปในเรือนจำเลยเข้าไปในเรือนจำครั้งแรกเราสามารถเลือกได้นะครับแล้วมันจะเป็นจุด เริ่มต้นของชีวิตเรานะครับว่าสมมุติว่าโทษเราหนักๆเนี่ย5 ปี 10 ปีเนี่ยถ้าเราเคยอยู่ในบ้านปุ๊บเนี่ยสมมุติว่าบ้านเขามีเรื่องเนี่ยเราต้องติดนะครับติดไปกับเรื่องนั้นด้วยแล้วสุดท้ายเนี่ยเราจะออกจากวงจรบ้านไม่ได้เพราะเราออกไปปุ๊บเราก็โดนเก็บ นะครับนะโดนเก็บโจทย์โดนทำร้ายสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเป็นวัฏจักรให้เราดังนั้นการที่เราก้าวไปครั้งแรกเลยเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นเลยว่าเราจะเลือกเดินเส้นทางไหนในเรือนจำนะครับถ้าเราเลือกที่จะอยู่ในบ้านเราก็ต้องเลือกว่าบ้านนี้มีปัญหาไหมนะครับ บ้านนี้ อยู่ได้เฉพาะแดนนี้ใช่ไหมไปแดนอื่นโดนปิดบ้านใช่ไหมนะหรือว่าย้ายมาจากแดนอื่นโดนเขาไล่แทงมาเราต้องดูก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเข้าไปวันแรกจะเดินไปสุ่ม4สุ่ม5เลยนะครับใจเย็นๆนะครับอยู่ในคุกเนี่ยนะครับเหมือนที่เขาบอกนะครับนะ อยู่ให้เป็นนะครับเย็นให้พอรอให้ได้นะครับนะ นี่ก็คือหลักๆเลยนะครับนะ เพราะว่าถ้าเราใจร้อนนะครับผีผามเฮ้ยบ้านนี้เอ้ยพี่คนนี้ชวนเราไปอยู่บางทีอาจจะอยู่ ได้เฉพาะแดนนั้นก็ได้นะครับนะพอสุดท้ายปุ๊บเราโดนจำแนกแดนเราโดนย้ายแดนไปปุ๊บอ้าวไอเด็กไอ้นี่มันเคยอยู่ บ้านนั้นบ้านนี้นี่หว่าที่เคยไล่แทงเรากลายเป็นว่าเราซวยไปนะครับนะกลายเป็นว่าเราซวยไปอยู่ย้ายแดนไปแต่ลูกพี่เราไม่ได้ไปด้วยนะครับเราย้ายไปปุ๊บ โดนบ้านอื่นเขาปิดก็มีดังนั้นเราต้องใจเย็นๆนะครับนะการเลือกชีวิตในเรือนจำเนี่ยเดินแต่ละเส้นทางเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่ามัน อันตรายมากหรือไม่อันตรายมากนะครับตรงนี้มันตอบไม่ได้หรอกแต่ว่านะครับ มันจะเป็นเส้นทางที่เราจะเลือกเดินสมมุติโทษเราหนักๆนะครับยิ่งสำคัญเลยโทษเราหนักๆเราจะเลือกอยู่ในบ้านใดบ้านหนึ่งเนี่ยยิ่งสำคัญเลยนะครับนะเพราะสุดท้ายเนี่ยโทษหนักๆบางทีเขาจำแนกแดนบางทีเขาย้ายเราไปเรือนจำอื่น บางบ้านเนี่ยอยู่ได้เฉพาะเรือนจำนี้นะครับย้ายไปเรือนจำอื่นเนี่ยยังไม่เดินเข้าแดนเลยนะครับเขาไล่แทงแล้วนะเขาไล่ปิดแล้ว ต้องไปอยู่แดนกลางนะครับเช้ามาต้องขอทำเรื่องย้ายกลับก็มีนะครับนะบางคนเป็นอย่างนั้นก็มีนะครับนะไปอยู่คุกอื่นไม่ได้พูดง่ายๆอยู่ได้เฉพาะคุก ถิ่นตัวเองนะครับนะเพราะว่าไปทำเรื่องทำราวไว้ลูกบ้านก็ต้องติดหมดนะครับนะใครเป็นลูกบ้านนี้ก็ติดหมดนะครับนะย้ายไปที่อื่นก็ไม่ได้สุดท้ายก็แออัดแค่ไหนก็ต้องอยู่นะครับนะ แออัดแค่ไหนก็ต้องอยู่นะครับนะอยู่ได้เฉพาะแดนที่ตัวเอง พอควบคุมได้นะครับนะนอนซ้อนกัน นะ ยังกับฟีโน่เลยนะครับนะซ้อน4ซ้อน5นะครับ ก็ต้องนอนนะเพราะว่าอะไรครับย้ายไปที่อื่นไม่ได้นะครับลักษณะแบบนี้มันก็มีดังนั้นเวลาเราจะ ตัดสินใจอยู่บ้านไหนเราต้องดูดีๆนะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาให้เข้าไปอยู่ในฐานะอะไรอันนี้สำคัญนะครับ นี่คือลักษณะที่1ก็คือการอยู่ในบ้านลักษณะที่2ก็คือนะครับการอยู่แบบเพื่อนกันนะครับเป็น buddy กันนะครับอยู่กัน2คนอยู่กัน3คนใช้ตู้ล็อกเกอร์เดียวกันนะครับลักษณะแบบนี้ผมบอกเลยว่าเยอะมากนะครับในเรือนจำเนี่ย ถ้าคุณอยู่ในเรือนจำแบบใจเย็นๆไปสักพักหนึ่งเนี่ยประมาณสัก ปี2ปีเนี่ยคุณจะชอบอยู่แบบนี้มากเลยเพราะว่าอะไรครับมันไม่วุ่นวาย นะครับมีอะไรก็คุยกับเพื่อน2คนใช้ล็อกเกอร์ด้วยกันนะครับใช้ของใช้ด้วยกันเอ้ยอันนี้หมดนะเราออกเงินกันคนละครึ่งนะครับนะส่วนมากคนที่อยู่ด้วยกันแบบนี้จะเป็นคนในระดับเดียวกันนะครับแล้วส่วนมากก็จะไม่ได้เป็นพวกตัดยอดเป็นพวกพ่อบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับนะ คนลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นแบบ คนทั่วๆไปนะครับแล้วก็จับคู่กันนะตอนแรกอาจจะไม่มีเพื่อนนะครับนะ คุยกันไปคุยกันมาเอ้ยคุยถูกคอคุยบ้านคนบ้านเดียวกันนะนิสัยใจคอคล้ายๆกันนะครับนะเป็นคนใจเย็นหรืออะไรก็แล้วแต่บางคนขึ้นกองงานนะครับจำแนกกองงานปุ๊บไปเจอเพื่อนเอ้ยคุยกันไปคุยกันมาเอ้ยล็อกเกอร์ว่างไหมเดี๋ยวย้ายไปอยู่ด้วยกันใช้ของใช้ร่วมกันเวลาอะไรหมดก็ออกเงินกันใช้นะครับเลเวลก็จะประมาณเท่าๆกันนะครับญาติมาเยี่ยมพอๆกันนะครับนะฐานะทางบ้านก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับมันจะไม่ได้เอาเปรียบใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ลักษณะแบบนี้อยู่กันเยอะมากนะครับนะอยู่กันเยอะมากส่วนมากเขาจะอยู่กันแบบนี้ถามว่าทำไมเขาชอบอยู่กันแบบนี้มันจะไม่ค่อยมีปัญหานะเวลาคุณย้ายไปอยู่แดนไหนก็แล้วแต่ย้ายไป เรือนจำไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผมพูดแบบตรงๆพูดแบบกลางๆเลยย้ายไป10เรือนจำก็อยู่ได้นะแต่ถ้าคุณไปอยู่ในลักษณะแบบบ้านเนี่ย ถ้าบ้านดีก็ดีไปนะครับถ้าบ้านไม่ดีนะครับนะ เคยมีโจทย์เคยไปปิดบ้านแทงคนอื่นเคยไปมีเรื่องมีราวกับแก๊งอื่นเนี่ย บางทีย้ายไปปุ๊บไปเจอ โจทย์อยู่เรือนจำอื่นเขาก็ปิดเรานะครับนะต้องย้ายกลับมานะ ต้องไปอยู่แดนกลางแดนอะไรมันมีหลายเหตุผลนะครับการอยู่แต่ถ้าเราอยู่กันแบบเป็นเพื่อนกันเนี่ยเราไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นเนี่ยนะครับหลักการง่ายๆอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะบอกเพื่อนๆนะครับก็คือถ้าเราอยู่ในเรือนจำเราไม่ไปยุ่งกับคนอื่นคนอื่นจะไม่มายุ่งกับเรานะครับนะไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับเพราะมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่บอกว่าเฮ้ยถ้ามึงไม่มีบ้านอยู่กูกระทืบมึงนะไม่มีใครเขาทำครับนะ ดังนั้นถ้าเราติดคุกแรกๆเนี่ยเราจะ เราจะรู้สึกกลัวดังนั้นเราจะเข้าไปอยู่ในบ้านต่างๆนะครับนะติดคุกแรกๆเราจะรู้สึกกลัวเราอยากเฮ้ยต้องไปอยู่ในบ้านจะได้มีเพื่อนมีฝูงแต่ถ้าเราติดคุกอยู่สักประมาณ 6-7 เดือนปุ๊บเราจะอยากอยู่แบบ2คนเพราะการอยู่ในบ้านเนี่ยยิ่งเราไปเป็นเบ้เขานะครับบางบ้านมี ลูกบ้าน 20-30 คนอย่างเงี้ย สมมุติว่าเราไปตกแผนกซักผ้าอย่างเงี้ยมีกันอยู่2คน3คนอย่างเงี้ยซักผ้าทั้งบ้านอ่ะเพื่อนๆลองคิดดูนะครับนะ วันๆอ่ะไม่ต้องอะไรนะครับเช้ามาเนี่ยโอ้โหรีบซักนะครับนะ ชุดที10ชุด20ชุดนั่งขยี้กันนะครับนะแผนก ล้างจานอย่างเงี้ยนะครับนะบ้านหนึ่งมีกี่คนนะครับนะ ถ้วยแกงมี10กว่าใบอย่างเงี้ยนะครับล้างอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยนะครับมันถามว่ามันมีความสุขไหมมันก็มีความสุขนะครับแต่อย่าลืมว่าเราไปเป็นเบ๊อะไปเป็นระดับล่างๆของบ้านอะนะครับเราต้องทำงาน นะครับแต่ถ้าเราไปอยู่ในระดับบนๆแบบเฮ้ย ผมไปอยู่เป็นบ้านดีกว่าสบายเพราะว่า พ่อบ้านเป็นพี่เมียผมอย่างเงี้ยโอ้อย่างนั้นคุณเข้าไปอยู่ในบ้านนะครับติดกี่ปีก็ว่ากันไปไม่ต้องกลัวเลยแต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยผมไม่รู้จักใครเลยอยู่ดีๆมีคนมาชวนเราเข้าบ้านแล้วเราไปเป็นคนล้างจานเป็นคนซักผ้าอย่างเงี้ย นะครับคุณเลือกที่จะอยู่แบบที่2ดีกว่านะครับนั่นก็คือการอยู่แบบเพื่อนกันนะครับนะมีอะไรก็ช่วยเหลือกันบางทีเนี่ยอยู่กองงานเดียวกันเราทำงานช้านะเพื่อนเราทำงานเร็วก็ช่วยกันทำนะครับนะเขาให้ยอดกองงานมาอย่างเงี้ย เขาให้ยอดมานะครับนะ สมมุติว่ารองเท้า40คู่อย่างเงี้ยนะครับก็นั่งทำด้วยกันเลย40คู่นะครับ นะเสร็จก็ส่งพร้อมกันเลยนะครับแบบนั้นก็มีนะครับนะเป็นเพื่อนกันเป็นบัดดี้กันมีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับนะแบบนี้จะดีมาก นะแล้วส่วนมากเขาก็จะอยู่กันแบบนี้นะครับนะในเรือนจำจริงๆยิ่งเป็นเรือนจำพวกความมั่นคงสูงนะครับนะเป็นความมั่นคงสูงหรือว่าเป็นเรือนจำที่แบบโทษสูงๆนะครับแดนขออภัยนะเป็นแดนที่แบบความมั่นคงสูงนะครับโทษสูงๆอย่างเงี้ยนะครับ15 ปี20 ปีเนี่ย บางทีเนี่ยอยู่กันแบบ2คนอยู่กัน3คน นะครับ ยิ่งโทษสูงนะครับจะไม่ค่อยมีบ้านใหญ่บ้านอะไรอยู่นะครับส่วนมากก็จะเป็นแบบว่านะเป็นระดับหัวเรืออยู่ในแดนนะครับนะก็คือแบบว่าเป็นคนที่เขานับหน้าถือตาแบบว่าเป็นคนแบบว่าที่แบบว่าเป็นลูกพี่ใหญ่นะครับแต่เขาไม่ได้อยู่แบบว่าลักษณะแบบเป็นบ้าน 4-5 บ้านนะครับส่วนมากนะครับคดีทั่วไปนะครับแดนที่เป็นคดีทั่วไปโทษนะครับ5 ปี10 ปีนะหรือพวกต่ำปีนะครับต่ำกว่าปีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยู่กันเนี่ยโอ้โหบ้านทั้งนั้นนะครับนะเพราะว่าตรงนี้มันจะมีผลประโยชน์เยอะนะครับนะเอาเด็กใหม่เข้ามาในบ้านเด็กใหม่ก็จะมีญาติมาเยี่ยมนะครับนะได้ของฟงของฝากเข้ามาใช้มากินในบ้านตรงนี้นะมันก็จะเป็นแบบเหมือนกับเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมคนในคุกนะครับนะเราอยู่นานๆเราก็จะเข้าใจมันเองนะครับนะผมจะข้ามเรื่องนี้ไปก่อนนะครับนะผมก็แค่อธิบายแค่ตรงส่วนนี้ก็พอนะครับว่าอย่างที่2ก็คือการอยู่กันแบบบัดดี้นะครับอยู่กันแบบเพื่อนฝูงนะครับ อย่างที่3เลยนะครับ มันก็จะมีคนบางส่วนนะครับอยู่แบบตัวคนเดียวเลย นะครับอยู่แบบตัวคนเดียวเลยคือไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเลย นะครับใครจะอยู่แบบบ้านก็อยู่ไปใครจะมีเพื่อนมีฝูงก็อยู่ไปอยู่เหมือนคนบ้านะครับนะแบบว่าพวกแกล้งบ้านะครับนะก็คืออยู่คนเดียวแบบ นะครับ ไอ้ป่องไอ้เป๋อนะครับนะแบบว่าไม่สนใจใครถามว่าแล้วอยู่คนเดียวคุยกับใครก็มีคนคุยครับนะมันก็มีคนจำนวนหนึ่งไงครับที่อยู่คนเดียวนะครับแล้วคนจำนวนหนึ่งที่อยู่คนเดียวนี่แหละนะครับก็จะมานั่งคุยกันเองมานั่งเล่นกันแต่เขาไม่ใช้ของร่วมกับใครกินก็กินคนเดียวนะครับนะความทุกข์ก็ไม่ได้มีใครระบายอะไรนะครับเขาก็อยู่กับความทุกข์ของเขาเขาก็อยู่กับความสุขของเขาเมียเขียนจดหมายมาก็อ่านจดหมาย เมียส่งรูปมาก็ดูรูปลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะพ่อมาเยี่ยมก็ ฝากเงินให้1,000ก็เก็บไว้กินไว้ใช้คนเดียวอะไรลักษณะแบบนี้ก็มีนะครับนะก็มีนะไม่ใช่ว่าต้องอยู่เป็นคู่นะเป็นเพื่อนกันหรือว่าต้องอยู่เป็นบ้านอย่างเดียวนะครับอยู่แบบตัวคนเดียวก็มีนะครับนะในลักษณะ ของการแบบไม่สุงสิงกับใครไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเลยนะครับนะถึงเวลาทำตามกฎระเบียบเรือนจำอย่างเดียวนะใครจะแทงใครจะนะครับเอากันหรือว่าใครจะใต้ราวผ้าใครจะอะไรก็แล้วแต่วิถีชีวิตใครวิถีชีวิตมันเลยนะครับนะเขาไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับนะหลักการเดิมๆนะครับนะถ้าเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นคนอื่นก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรานี่คือหลักการที่สามารถใช้ในเรือนจำนะครับแล้วการอยู่คนเดียวเนี่ยข้อดีของมันก็คือนะครับนะเราจะไม่มีแผลกับใครเลยเราก็ใช้ชีวิตของเราไปย้ายไป10เรือนจำก็ไม่มีใครทำอะไรย้ายไป10แดนก็ไม่มีใครทำอะไรนะเพราะเราไม่มีแผลกับใครนะนี่ก็คือการอยู่ในเรือนจำนะครับการใช้ชีวิตในเรือนจำนะครับนะ สุดท้ายท้ายสุดนะครับมันก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบการอยู่แบบไหนนะครับนะเพราะว่าสุดท้ายท้ายสุดเหมือนเดิมนะครับนะชีวิตมันก็เป็นของเรานั่นแหละนะครับเราเลือกเดินแบบไหนมันก็ได้แบบนั้นนะครับนะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับชีวิตในเรือนจำแล้วก็มองชีวิตคนในเรือนจำนะครับในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยู่เป็นแก๊งต้องเถื่อนนะครับใครไม่มีพรรคมีพวกจับมาเตะยอดหน้าจับมากระทืบนะครับมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับนะ มันยังมีอีกหลายแง่หลายมุมนะครับที่ผมอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับแล้วจะได้มองคนในเรือนจำที่ออกมาจากเรือนจำนะครับนะ เป็นคนที่เขารอโอกาสก็มีเป็นคนที่เขาอยากกลับตัวกลับใจก็มีนะครับนะไม่ใช่ว่ามีแต่ขี้คุกมีแต่เดนคุกนะครับมีแต่พวกที่ผ่าน สังคมไม่ดีมาไม่ใช่นะครับนะมันยังมีอีกหลายแง่หลายมุมนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ นะ ขอบคุณอีกครั้งจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณมากๆครับผม